กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับช่องสาวลาวบ่าวกำแพงอีกแล้วค่ะ มื้อนี้หนูสิมาผัดผักคะน้าใส่เครื่องใน เครื่องในบ่ เขาเอิ้นว่ากึ๋นไก่เนาะ ผัดผักคะน้าใส่กึ๋นไก่ อันดับแรก กระเทียมเจียว ก็อีกบัดนี้ โอเคค่ะพี่น้อง ประมาณนี้ เหลืองอาจจะเหลืองบ่แห้งปานใดแหน่ เพราะว่าพักไว้ให้มันเย็นก่อน เพิ่มน้ำไว้เนาะค่ะ เดี๋ยวหลังจากนั้นให้มันแบบว่ากึ๋นมันนี่สุก สุกแล้วก็บ่ให้มันเหนียวเกินไป เดี๋ยวเราจั่งมาปรุงกันอีกทีหนึ่งค่ะ กึ๋นของเราก็น้ำจนบกแล้วล่ะค่ะ ใส่ใบผักคะน้าลงไป รสดีค่ะ น้ำตาลค่ะ ซอสหอย ซอสฝาเขียว แค่นี้เลย เครื่องปรุงหนูบ่มีอิหยังเยอะแยะไปกว่านี้เลย ถ้ามันเป็นเมนูผัดแบบนี้หนูสิบ่ใส่แป้งนัวเนาะ เพราะว่าในรสดีเราก็มีแป้งนัวอยู่แล้วนะ มันนัวอยู่แล้วหั้นนะ หนูบ่ใส่ ถ้าเป็นพวกแกงพวกหยังที่เราบ่ใส่รสดีอาจจะใส่แป้งนัวได้ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่คนมักเด้อค่ะ แค่นี้ล่ะค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้อง มันก็สิมีน้ำนิดหน่อย จบผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูผัด ผัดกึ๋นไก่ใส่ใบ ใบคะน้าค่ะ ดูในกล้องมันอาจจะแดงๆหน่อยเด้อค่ะ แต่จริงๆมันสุกแล้วเด้อ เพราะว่าหนู อ่า เคี่ยวจนน้ำมันบกล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้แหละค่ะ ลาไปแล้วขอทุกคนโชคดี พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ